นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
ครูมีคำถามถามนักเรียนนะครับ ครูอยากรู้ว่าถ้านักเรียนต้องการศึกษาประวัติของตนเอง นักเรียนจะสืบค้นเรื่องราวได้อย่างไร อ่านะครับ คล้ายๆกับคำถามท้ายชั่วโมง ชั่วโมงที่แล้วใช่ไหมครับ ที่ครูทิ้งคำถาม
อ่ะจากคำถามของครูดีเอลเนี่ยเขาถามว่า ถ้าเกิดเราเนี่ยอยากรู้นะครับประวัติของตัวนักเรียนเองเนี่ยจะสามารถหาจากที่ไหนได้บ้างครับ
สูจิบัตรครับบัตรประชาชนครับ
สุจิบัตรบัตรประชาชน
อ่ะสูติบัตรคือ
ใบเกิด
อ่ะสูติบัตรคือใบเกิดครับถูกต้อง
ภาพคนในครอบครัว
สองคือ
ทะเบียนบ้าน
อ่ะทะเบียนบ้านนะครับ แล้วก็มี
บัตรประชาชน
บัตรประชาชนอันสุดท้ายก็คือ
และ ภาพแม่
จากใครครับ
พ่อแม่
ผู้ปกครองนะครับ เราก็สามารถสอบถามจากผู้ปกครองนะครับ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นแนวคำตอบนะครับ ที่ช่วยเติม
อ่ะก็สำหรับวันนี้นะครับก็คือวิธีการทางประวัติศาสตร์เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งครับของวิชาประวัติศาสตร์ครับ ก็จะเป็นการหาข้อเท็จจริงครับที่เราจะหาว่าข้อมูลที่เราได้เนี่ยมันเป็นจริงหรือมันเป็นเท็จนะครับอ่ะทีนี้ จากที่เราเรียนมาแล้วเนี่ยครูก็จะให้เพื่อนหนึ่งคนครับออกมาสรุปความรู้ให้ฟังวันนี้นะครับอ่ะขอตัวแทนหนึ่งคนครับ อ่ะยืนหน้าห้องเลย อ่ะอยู่ด้วยกัน อ่ะในลองสรุปสิว่า วิธีการที่เราสืบค้นเนี่ยมีวิธีการไหนบ้าง
มีวิธีการคือ เอาหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรและเป็นลายลักษณ์อักษร
อ่ะพูดให้เพื่อนฟัง อ่ะหนึ่งคือ
หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษร
อ่ะมีอะไรอีก
แล้วก็พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นครับ
อ่ะพิพิธภัณฑ์มีใครอีก
มีผู้อาวุโสในชุมชนครับ
อ่ะผู้อาวุโส อ่ะเมื่อกี้ที่ตอบมีมีเยอะกว่านี้มีอะไรบ้าง
แล้วก็นักปราชญ์ในท้องถิ่น
อ่ะปราชญ์ท้องถิ่น
แล้วก็สูจิบัตร
อ่ะแล้วก็เอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรอย่างเช่นอะไรบ้าง
สูจิบัตรใบเกิดทะเบียนบ้าน
สูติบัตร อ่าใบเกิดทะเบียนบ้านแล้วก็อะไร
แล้วก็
พวกบัตรประชาชนใช่ไหม อ่าพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นการ สืบค้นประวัติศาสตร์ของตัวเรา แล้วก็ในชุมชนนะครับก็คือ เราอยากรู้เนี่ยว่าอ่าปรบมือเพื่อนเลยครับ